โอเคครับนิวงานวันนี้ยิ่งใหญ่สมการรอคอยเลย
ก็ ดีใจมากๆครับผมที่งานประสบความสำเร็จมากๆเลย ก็มีแฟนๆมาโหให้กำลังใจเยอะมากๆเลยครับผมก็ประมาณ 2,000 กว่าคนเลยก็ดีใจมากๆครับก็ ตอนที่เข้ามาในวงการเพลงก็ไม่คิดว่าเฮ้ยเราจะสามารถแบบมีกระแสตอบรับที่ดีขนาดนี้ ก็ปล่อยซิงเกิลที่2มาแล้วนะครับผมเพลงนั้นนาก็สามารถติดตามได้ทาง YouTube Channel ของ MewSuppasit Studio ครับผมแล้วก็คืนนี้ก็สามารถฟังได้ทุกช่องทางของโซเชียลเลยครับผม
จริงๆคิดงานไหมสเกลใหญ่ขนาดนี้
โหก็ คิดนานอยู่เหมือนกัน เพราะว่ามันใช้ต้นทุนที่เยอะมากๆ ทั้งค่าเช่า hall แล้วก็รวมทั้งค่า production ด้วย แต่เราก็อยากจะตอบแทนแฟนๆ ที่เขาคอยให้กำลังใจเรามาเสมอ คอย โหเขาเรียกว่าคอย support เรามาตลอด เราก็เลยแบบ อยากมีงานงานหนึ่งที่ ให้ทุกคนแบบสามารถเข้ามาฟรีได้
งานนี้ฟรีสำหรับแฟนๆทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช่ ทุกๆคนเลยครับผม
ขนหน้าแข้งร่วงไหมครับเนี่ย
เฮ้ย ไหวอยู่ <laughs> ไหวอยู่ไหวอยู่
ตอนที่ปล่อยตัว teaser MV ออกมาแฟนๆว่ายังไงบ้าง
โอ้ก็ ทุกคนจะเห็นว่าไอตัว teaser นะครับผมมันค่อนข้างจะแตกต่างจากไอตัวเพลง Season of You เพลงแรก เพลงแรกเนี่ยจะมีความอบอุ่น แต่ว่าไอตัวเพลงนี้จะมีความสนุกทั้งตัว beat ด้วย แล้วก็ตัว MV ด้วยครับผม
ความคาดหวังใน MV ตัวนี้เพลงนี้
เรื่องความคาดหวังนะครับไอตัวไอเดียของเพลงนั้นนาเนี่ยเราต้องการให้มีคำคำหนึ่งที่สามารถใช้แทนคำว่า I love you ได้ ก็เลยคิดว่าถ้าความคาดหวังก็คือประสบความสำเร็จก็จะน่าเวลาที่เราคุยคุยกัน หรือเราโพสต์โซเชียลอะไรพวกเนี้ยถ้าเขาบอกว่าไอ้นั้นนาอยู่ว่านี่แล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วครับผม
มีแอบคิดแบบ challenge ให้แฟนๆได้ทำ
หุย
เป็นท่าอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่ได้คิดขนาดนั้นเลยเดี๋ยวลองไปทำก่อนนะ เพราะว่าตัวท่าเนี่ย final ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมก็น่าจะลง TikTok ได้
อย่างพวกโปรเจกต์ทั้งหลายแหละทั้ง4-5งานที่พูดในงานเป็นยังไงบ้างครับรู้สึกว่าแต่ละอย่างมันยิ่งใหญ่มาก
ครับ ใช่ก็ เหมือนเรารู้สึกว่าตอนนี้เรามีแรงแล้วก็มีต้นทุนที่สามารถทำโปรเจกต์ใหญ่ ๆ ได้ เรารู้สึกว่าอยากจะ ในฐานะของศิลปิน เราก็อยากเป็นสปอตไลท์ให้ประเทศไทย ให้ต่างชาติเห็นว่าคนไทยเป็นคนที่มีคุณภาพมาก ๆ เลยนะ เขาสามารถสร้างสรรค์ผลงานที่สามารถเทียบเคียงต่างประเทศได้ครับผม
อันนี้เราเป็นหัวเรือหลักหัวเรือใหญ่ในการคิดทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช่ครับผมก็ตัวโปรเจกต์ของ Aquarium Man เนี่ยผมเป็น ex producer เลย ก็ตัวคอนเทนต์เนี่ยก็มาจากตัวผมเองเลยครับผม
เป็นโปรเจกต์ยักษ์ที่ใหญ่มาก
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ความคาดหวังต้องมี
ความคาดหวังนะครับก็ คือผมมาเป็นคนที่ชอบดูซีรีส์ดูหนังอยู่แล้ว ผมแค่รู้สึกว่าอยากได้งานตัดต่อที่เนี้ยบเท่าต่างชาติ ได้ sound ที่เนี้ยบเท่าต่างชาติ ได้ภาพที่สวยเหมือนต่างชาติ ได้บทที่มันดีมากๆ แบบคนติดตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็รวมทั้ง cast ด้วย cast แต่ละคนที่จะมาเล่นด้วยเนี่ยต้องโหคุณภาพทั้งนั้นเลย ก็จะตั้งใจ cast มาอย่างดีเลยครับผม
ทำไมเราถึงเลือกที่จะเลือกอาชีพนี้ อควาเรียมเลย
ผมอยากได้ไอเดียเรื่องความ kindness ความเมตตา ความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเอง ความเมตตาต่อสิ่งมีชีวิตบนโลกนี้ครับผม ก็เลย ตอนนั้นน่ะมีโอกาสได้ไปอควาเรียมพอดีเรารู้สึกว่า mood and tone มันมีความอบอุ่นอยู่ เวลาที่เราได้ไปดูปลา ภายในอควาเรียมเนี่ยมันสามารถมี story ต่างๆ ที่เกิดขึ้นได้ ทั้งตัวสิ่งมีชีวิตในอควาเรียมทั้งปลาหรือว่าสัตว์ต่างๆรวมทั้งคนที่มาดูด้วย หรือว่าคนที่ทำงานในนั้นด้วยมันสามารถแบบโยงเป็น story ต่างๆ ที่ เล่าเรื่องความแตกต่างของแต่ละคนความแตกต่างของเผ่าพันธุ์ต่างๆ ได้ครับผมก็เลยรู้สึกว่าเออมันเป็นไอเดียที่ดีนะที่น่าจะเอามาเล่นกับเรื่องนี้ครับ
มีหลายซีซั่นด้วย
ใช่ใช่ก็วางไว้น่าจะประมาณ3ซีซั่นได้
แต่นี่ก็คือได้ทุนมาจากต่างประเทศ
ใช่เลยครับผม
ทั้งหมด อ่ะ4 ถึง 5งานในโปรเจกต์ที่บอกมา ยังมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับที่แบบเซอร์ไพรส์อย่างคอนเสิร์ตใหญ่อะไรอย่างเงี้ยในปี
คอนเสิร์ตใหญ่มีปีหน้าแน่นอนครับผมเอาจริงๆตัวงาน press con เนี่ยก็เหมือนเป็นซ้อมๆเพื่อคอนเสิร์ตใหญ่นั่นแหละครับผมแล้วก็จะมีอัลบั้มเต็มด้วย
อืมอืม
แต่ว่าคอนเสิร์ตใหญ่เนี่ยน่าจะมาหลังปล่อยอัลบั้มเต็ม ก็อยากให้เรามีเพลงเยอะๆก่อนที่แฟนๆจะสามารถร้องได้แบบโหทั้งคอนเสิร์ตเลย ก็เลยต้องรีบทำเพลงก่อนครับผม
ฝากแฟนๆนิดนึงครับสำหรับอัลบั้ม
ก็ ครับผมก็ขอฝากเพลงนั้นนานะครับผมซิงเกิล2ของผมเอง ก็สามารถติดตามได้ทาง YouTube Channel ของ MewSuppasit Studio ครับผม แล้วก็สามารถฟังได้ทางช่องทางออนไลน์ต่างๆได้หมดเลยครับผม แล้วก็ตัวอัลบั้มเต็มเนี่ยจะมาปีหน้าแล้วนะทุกคน เตรียมตัวไว้นะครับ